อ่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เกี่ยวข้าวครับบัดนี้
เดี๋ยวก็ออกต่างจังหวัดแล้วเนาะ นี่จ้าแต่พอแล้วสิไปเกี่ยวข้าวให้น้องชายแล้วจ้ะส่วนของเรานั้นแล้วล่ะเหลือแต่ข้าวปลูกให้หนึ่งจ้ะพี่น้อง ตามที่บอกไปคลิปก่อนล่ะจ้ะ กำลังเตรียมรถจ้ะ
เก็บงานพี่น้อง ขาดว่าสามสี่มื้อ
อ่า ลูกชายเพิ่นก็อยากไปเกี่ยวข้าวนำพ่อเอาไป
ออกยับออกมาเบิ่ง
ยังบอกไม่ทัน
โอ้ย
นี่ล่ะสาเหตุที่บ่ทันได้ไปเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องเห็ดออกอยู่แต่ว่าบ่ได้ไปกันเนาะ นี่ล่ะยากเกี่ยวข้าวนี่ล่ะจ้าหาเงินใช้หนี้เพิ่นนั่นล่ะ ไป เปิด พี่น้อง ตาพรเริ่มเก็บงานแล้วจ้ะเดี๋ยวก็ออกต่างจังหวัดนี่เหลือเขาน้องชายเพิ่นตามที่เคยบอกในคลิปก่อนนั่นเนาะจ้ะ แล้วจ้ะ เกี่ยวข้าวเจ้าของแล้วก็สิไปเก็บงานเก็บงานเล็กๆน้อยๆจ้ะ ในส่วนของตาพรเองเหลือให้เดียวนี่จ้ะพี่น้องอุ้ยลมบักคักบักแน่จ้ะ จะเอาไว้เป็นข้าวปลูกจ้ะตัวนี้ตากแดด ให้มันแห้งๆจ้ะเอาไว้ถ้าเป็นข้าวปลูกหว่านปีหน้า เดี๋ยวจ้ะ ข้าวน้องชายเพิ่นก็เหลือหลายให้อยู่ล่มคือกันจ้ะข้าวก็ได้ อันนี้สายไฟอันที่บ่ได้ต่อไฟหรอกเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ได้น่ากลัว <laughs> จ้ะ ลูกชายก็ขึ้นก็พอได้อย่างนี้ ข้าวล่มก็สิเกี่ยวยากแน่นอนจ้ะพี่น้อง เกี่ยวซ่าแล้วก็เกี่ยวยากนำจ้ะ ข้าวงามๆล่มเบิดจ้ะพี่น้องเอ้ยแต่เสียดาย ก็สิบ่ได้น้ำหนักปานใดเนาะ ข้าวล่มจ้ะพี่น้องเกี่ยวยากแน่แล้วก็ซ่านำจ้ะ รอบที่สามค่ะพี่น้อง เกี่ยวไว้บ่ได้จ้ะ ข้าวล้ม ลูกชายก็ก็อยากขึ้นรถเกี่ยวนำพ่อเดะนี่จ้ะ ขึ้นเป็นประจำจ้ะพี่น้อง ไร่นี่เหลือตรงกลาง แต่ว่าตาพรเพิ่นข้ามไปไร่นั้นเนาะจ้ะพี่น้อง สิเกี่ยวให้แล้วไปพร้อมพร้อมกันนี่ล่ะ ตามสไตล์เลา <laughs> ตาพรเลาสิเป็นคนเกี่ยวข้าวไวจ้ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวไว เกี่ยวข้าวเร็ว ทันอกทันใจเจ้าของนาแน่นอนจ้ะ ส่วนน้องชายจะก็เป็นคนใจเย็น ค่อยเกี่ยวค่อยไปจั่งซี้นะ แต่ว่าตาพรนี่จวดอย่างเดียวจ้ะ สายจวด ส่ำเลาย่างเก็บเห็ดนั่นล่ะพี่น้อง ส่ำเลาเก็บเห็ดนั่นล่ะ เลาเก็บไว กระปุกกระเป๊ก ซกลกซนลนตามสไตล์เลานั่นล่ะพี่น้อง การขับรถขับเรือการเฮ็ดเวียกคือกันจ้ะ รวดเร็วทันใจ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว <laughs> หวังว่าสิให้คลายความคิดฮอดจ้ะพี่น้องแหน่เนาะจ้ะ คิดฮอดตาพรกันบ่ คิดฮอดหนุ่มแป๋วกันบ่จ้า อาจจะบ่มีคลิปเก็บเห็ด แต่ว่าก็สิมีคลิปอื่นอื่นลงให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีอยู่สองคนที่เป็นมือเกี่ยวเนาะจ้ะ ก็สิมีน้องชายตาพร แล้วก็สิมีตาพรนี่ล่ะจ้า แล้วก็สิมี อ่า น้องเขยจ้ะ ผู้ที่ยืนอยู่หั้นคือน้องเขยจ้ะ เพิ่นก็สิช่วยแบบว่าหาข้าวหาน้ำที่มันหลุดออกร่วงออก ที่รถเกี่ยวไปบ่ฮอดบ่ถึง เกี่ยวให้มันฮอดให้มันถึง มือข้าวมือน้ำให้มันไปฮอดรถเกี่ยวจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ให้ไปฮอดมือกวัก มือกวักของรถเกี่ยวจ้า ส่วนน้องชายนั่นก็สิบ่ค่อยได้ขึ้นรถเกี่ยวปานใด ก็สิเป็นผู้ที่นำส่งอะไหล่ต่างต่าง บ่ว่าแต่สิเป็นน้ำมันหรือว่า อ่า สายพงสายพานอะไหล่ที่เกี่ยวกับรถเกี่ยวนี่ล่ะจ้า บาดนี้เวลารถป่วยรถเป็นมารถต้องซ่อมก็พากันซ่อมกันเองจ้ะสองอ้ายน้องเพิ่น เพราะว่าเพิ่นอยู่กับรถเกี่ยวมานี่โดนแล้วจ้ะพี่น้องตั้งแต่แป๋วจำความได้ตั้งแต่ตาพรไปจีบแป๋วพู้น เลาก็มีรถเกี่ยวอยู่แล้วนะแต่ว่าสมัยก่อนเป็นรถอุ้มจ้ะเอ้ยเป็นรถเป็นรถตรง สมัยแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพามีนะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็เลยมีมาเลยถามว่าได้เงินได้คำหลายบ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่เหลือหนี้ก็บ่ได้ใช้ดอกจ้า นี่ล่ะจ้าหลังจากที่บ่ได้ไปเก็บ อ่าเห็ดนี่ก็คือมีหน้าที่ แต่ละปีของตาพรนี่คือไปเกี่ยวข้าวจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะจ้ะ หม้องเก็บเห็ดก็อยู่ไกลจั่งซี้นะจ้ะพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปยามเห็ดออกบ่หลาย หวังว่าพี่น้องสิบ่เบื่อเนาะจ้ะที่เห็นคลิปอื่นอื่นที่บ่แม่นคลิปเก็บเห็ดจั่งซี้นะจ้ะฝากรับชมเป็นกำลังแรงใจให้กันแหน่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
ส่งเขาออกพี่น้อง เขาประมาณนี้ มันแห้งแล้วพี่น้อง ตากบ่โดนหรอก คือทรงเดียวกัน โอ้ยเบิ่งไงพี่น้องไงไงไง ไงใต้เขา รุ่นนี้ก็สิอยู่ประมาณ แปดร้อยกว่าโลนะครับเนาะ ก็เต็มนะครับ เกือบเต็ม แบบไงเลยพี่น้อง ดี ซี เจ็ดสิบ เจ็ดสิบพันนะครับ นั่นคือการคุณนายนะครับคุณนายเลี้ยงงัว ช่วงนี้ให้เพื่อนเลี้ยงงัว หมดแล้วนะครับ
รอบนี้น้องชายตาพรขึ้นจ้ะพี่น้องขึ้นรถเกี่ยว นี่ ตาพรแล้วก็ไปหามือเขามือน้ำออกน้ำแจน้ำคันแท่เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ละจ้าวิถีชีวิตตาพร คู่หมานชาแนลจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ลูกชาย หนูแป๋วก็ถือโอกาสมาเลี้ยงงัวนำจ้ะพี่น้อง จ้ะงัว นี่ล่ะจ้าพี่น้องวิถีชีวิตมื้อนี้ที่จะถ่ายทอดให้พี่น้องได้รู้เนาะจ้า อ่าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เข้ารับชมคลิปให้ช่องคู่หมานี่เด้อจ้า เพื่อให้ผ่านกฎกฎ YouTube เนาะจ้าพี่น้องค่ะชั่วโมงการรับชมอยู่เกือบ สองพัน ชั่วโมงเลยจ้ะพี่น้อง ฝากพี่น้องเข้ามารับชมให้กำลังแรงใจในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะตาพรคือสิบ่ได้มาสวัสดีพี่น้องหรอกจ้าพูด อายุทงหน้าพุ่นจ้าแล้วอยู่น้ำไหหน้าพุ่นจ้า บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าจ้า